อยู่ที่พับสวยไหมมัน ดูมาดูกันนี่สวยไหมเนี่ย สวยไหม
นะ
กาแฟมา กาแฟจะอร่อยได้โอเค พนมมือก่อนเดี๋ยวกราบอาจารย์ก่อนครับ
ครับ
ก่อนครับ
ครับ
วันนี้แต่งตัวสวยนี่จะไปไหนครับ
ไปทัศนศึกษาครับ
โรงเรียนอะไรเอ่ยเนี่ย
โรงเรียนประจำวัฒนาครับ
เด็กวัดอะไรเนี่ย
เด็กวัด เอ้ยเด็กวัดก่อน
เด็กวัดอะไร วัดอะไร
เองวัดป่ามณีการ วัดป่ามณีการครับ
โอ้ แล้วจะไปทัศนศึกษาที่ไหนเนี่ย
ที่
ที่ไหน
เรียน
เนี่ยพนมมือดีๆสิ ไปทัศนศึกษาก็ตั้งใจศึกษาด้วยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งอะ แล้วไออย่างนี้เขาจะให้ไปเหรอ
ก็กินยาในกระครับ
โอ้โห อ๋อกินยาแล้วก็ให้ไปโอเคเอากราบสวยๆคุกเข่าสวยๆเลย พนมมือจะให้พรตั้งใจนะครับไปแล้วก็เอาความรู้มาให้มากๆยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เอากินยาแล้วให้ไปได้ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะหายเร็วๆนะครับ ไปสวัสดีคุณแม่สวยๆสวยที่สุดในโลกอ่ะ
ครับ
โอ้โหมันกราบแม่เลย
หิวนมอ่ะ
อ้าว จะกินนมแม่โตแล้วไม่ใช่เหรอ
นมกอง
นมกล้องโอเคโอ้โหจะกินนมแม่ตกใจเลยเนี่ย บอกว่าหิวนมตกใจเลย โอเคนะครับ
แม่ไม่ใช่ทางนี้